กิวผมเริ่มบอกแล้วว่าไอ้จารย์ฟลุ๊คมันเลิกแล้วมันไม่ทำของบอยไม่รู้จะได้ไม่ต้องมาด่าผมว่าแบบจารย์ฟลุ๊คมันเลิกแล้วมึงมีใจหรือเปล่ากูถามคำเดียวให้บอยบอกเนี่ยกูเล่นทุกวันไม่มีใจมั้ง เดี๋ยวก่อนจะไปพบกับความสุขสนุกมันหาผมขอแนะนำเป็น นี่เลย Omni Hero เกม RPG Fantasy เชิงกลยุทธ์สุดมันที่ความมันถูกดันให้เป็นเกมที่ได้รับการแนะนำจาก Google Play โดยตัวเกมให้เราได้สวมบทบาทเป็นผู้พิทักษ์ที่ต้องฝึกฝนตัวเอง ทั้งการอัพค่าพลังที่ทำได้ภายในคลิกเดียว การประสานพลังการ synergy ที่มีถึง 3 ประเภท 17 รูปแบบทำให้สามารถสร้างทีมที่มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครได้มากกว่า 100 นายตามแบบที่คุณเลือกเอง จะต่อสู้หรือ PVP ก็พร้อมให้คุณได้ขยี้อย่างสะใจ หรือแม้กระทั่งการใช้พลังแห่งปาฏิหาริย์อัญเชิญเหล่าฮีโร่ในตำนานที่ให้คุณได้รุ้นไม่ว่าจะเป็นดาราเวล่า อีลูเรอร์ มารีนาเพื่อเสริมทัพไปช่วยเหลือเหล่าวาคิเรียที่ถูกกักขังจากปีศาจร้ายพร้อมให้คุณมาท้าทายกันแล้วทั้งบน Apple App Store และ Google Play ที่มาพร้อมกับกิจกรรมให้คุณได้ร้องเฮไม่ต้องเปย์ก็สบาย กับกิจกรรม 777 พู อัญเชิญฟรีรุ้นรับ Legendary Hero อีก 5 นาย เพียงแค่ท่านปลดล็อกด่าน 3-15 จัดไปเลยอย่ารอช้าเพราะว่ากระชารอคุณอยู่ชิลแรกออสเตติใจ Wish Enchanting Valkyria แล้วอย่าลืมไปดาวน์โหลดมาเล่นกันนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลย Omni Hero เฮ้ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง naklas Live นี่ครับผมและวันนี้เราอยู่ในเกม Summoner War Chronicles นะครับในที่สุดก็ถึงเวลาละที่ผมจะต้อง Move on สักทีกับ stat นี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าเศร้าจิตเศร้าใจมาตั้งนานถึงแล้วนะครับวันนี้ที่เราต้องเดินจากไปนะครับในเมื่อ soleta มาแล้วนะครับแล้วผมก็ชั่งใจตัวเองแล้วว่าผมชอบ soleta ไหมผมว่าผมเฉยๆอะเด็ผมดันแบบชอบอะไรที่เป็นเวทมนต์กว่านะแต่ว่าโอ้โหคนย้ายไปตัวมัน OP ตัวมันเก่งมากอันนั้นคือผมยอมรับแต่ว่าเราดันแบบชอบออเบียมากกว่าเพราะนั้นผมจะเดินสายออเบียต่อนะครับผมจำ stat นี้ของผมไว้นะครับ 224 นะครับ 8,700 นี่ 80 39 จริงๆ มันก็เป็น stat ที่กลางๆนะครับผมเอาไว้ข้าม meta ได้เลยอดทนอดกั้นแต่วันนี้ถึงแล้วนะครับกิวผมเริ่มบอกแล้วว่าไอ้จารย์ฟลุ๊คมันเลิกแล้วมันไม่ทำของแม่ง arena กงกิวมึงไม่กะจะตีแล้วเรื่องของเรื่องคือเราต้องทำเพราะว่าเดี๋ยวเขากำลังจะเตรียมตัวลบกิวแล้วเดี๋ยวผมจะได้ save ทีมใหม่แล้วก็ save ประดับชุดอุปกรณ์ใหม่ของผมด้วยมันจะได้แบบเวลาผมลงไปเนี่ยมันจะได้แบบตีไหวๆหน่อยนะครับอันนี้เวลาไปลื่นแล้วมันอายเขาไม่อยากจะแบบเป็นภาระนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เราไปทำของเลยแล้วครับรับรองว่ามีเทคนิคมันๆเยอะแยะมากมายในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนใครที่เล่นเกม Summoner War อยู่แล้วไม่ควรคลาดคลิปวิดีโอนี้เป็นอย่างยิ่งเลยถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ ทำไมถึงยังไม่ไปรู้ไหมครับเพราะว่า ยังไม่กดไลค์หรือเปล่า คุณนั่นแหละกดไลค์เดี๋ยวนี้ไปจริงนะเอาละครับผมมา4ประดับดิ4ชิ้นที่เราต้องเปลี่ยนนะครับเราจะเห็นเอฟเฟกต์ข้างล่างใช่ไหมครับลด damage ที่ monster ได้รับจาก arena คือตัวของ monster ของเราจะถึกขึ้น 11% แต่เงื่อนไขคือเราต้องใส่ 4 ชิ้นถ้าเราเปลี่ยนชิ้นใดชิ้นหนึ่งเนี่ย option จะหลุดนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วก็ทำก็คือทำทีเดียวลด damage ที่ summoner ได้รับอันนี้คือตัวเองเราถึกใช่ไหมครับแล้วอาวุธนี่ก็คือแยกชิ้นไปแสงมืดจะมี option พิเศษด้วยด้านล่างนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องโละทั้งประดับเลยประดับเก่าเราเนี่ยเป็นประดับดันงูใช่ไหมผมก็คิดอยู่ว่าประดับใหม่เนี่ยเขา off effect คือลด damage ที่ summoner ได้รับคือเราถึกขึ้น 11 เปอร์ใน arena และสมรภูมิตัวหลักเราอะถึกขึ้นนะครับผมก็น่าสนใจอยู่นะครับผมก็คิดว่าจะเปลี่ยนมาเป็นเซตนี้มาดูชิ้นแรกกันเลยดีกว่านะครับวิธีการเลือกต่างหูนะเราก็จะมาเลือกถ้าอย่างเงี้ยคือเราต้องไม่มี S เราเสีย S เยอะถ้าอย่างเงี้ยดีเพราะเราต้องใช้ถุงเปลี่ยนจาก A ไปเป็น S เนี่ย1ถุงนะครับ S4 จะไปหล่นที่ตรงไหน S3 จะไปหล่นที่ตรงไหนเนี่ยมันก็พร้อมที่จะขึ้นมันง่ายนะครับผมอันต่อไป B C C B อันนี้ไม่ค่อยดีอันนี้ก็ไม่ค่อยดีอันนี้ก็ไม่ค่อยดีด้วยเนื่องด้วยว่าอันเนี้ยเราใช้ stat หลักเป็น def เดี๋ยวเราทำอันนี้ทำได้เลยนะครับผมทำได้เลยอันต่อมาชิ้นต่อมาผมยังมีแค่อุปกรณ์ต้น crit damage แต่ยังไม่มี op ที่สวยที่จะเอามายัดใน crit damage เพราะฉะนั้นแล้วอันเนี้ยต้องรอก่อนนะครับผมหมายถึงว่าคลิปหน้าเรามาทำอันนี้แต่คลิปนี้เราทำ3ชิ้นก่อนนะครับผมอันต่อมานะครับอันนี้ใช้เป็น Attack นะครับผมแต่ทีเนี้ยพอเราจะเปลี่ยนเป็นเซตนี้ใช่ไหมครับเราก็ต้องมาดูว่าอันไหนที่มันคุ้มที่สุดอย่างเดิมมาดู op ล่างเนาะอันเนี้ยคุ้มเพราะมันใช้แค่4ถุงนะครับผมแต่ op บนเป็น HP เห็นไหมเราต้องการ Attack นะครับ Attack ก็ต้องเป็นดันใหม่ Attack ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วดันใหม่ Attack ยังไม่มีเดี๋ยวเราจะไปสุ่มอุปกรณ์พวกนี้เพื่อหาดัน Attack กันนะครับผมและสุดท้ายเนาะเป็น HP นะครับตัวนี้เราต้องการดันใหม่อันนี้เป็นแม่นยำเอฟเฟกใช้ทั้งหมด1ถุงอีก2ถุงนี้ใช้แค่3ถุงนะครับอันนี้ SS ใช้1ถุงแล้วก็ C B A อันนี้ใช้4ถุงอันนี้ใช้3ถุงเหมือนกันแต่ว่าถ้ามันไปลงเลข4ที่อันไหนเราก็ใช้ถุงอัพอันนั้นได้เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตีอันนี้พอตีอันนี้เสร็จเราไม่ต้องการแม่นยำเอฟเฟกเราต้องการ HP เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปหาอะไรที่มันเป็น HP ต้นนี่เรามีแล้ว HP ต้นงั้นเดี๋ยวเราย้ายไปได้เลยอันนี้ทำก่อนได้เลยนะครับอันนี้ทำก่อนได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาทำอันนี้กันก่อนเลยดีกว่า เริ่มจากการตีบวกก่อนเลยละกันผมเตรียมมาทั้งหมดโอ้โห7 ล้านเงิน50 ล้านเรียกได้ว่าเหลือๆนะครับผมในคลังผมก็ยังมีเจ้าตัว Mac AK อยู่อีกนะเดี๋ยวเราไปเอา Mac AK ออกมาก่อนเลยดีกว่านี่ไม่ใช่ผมเสกนะผมเติมนะ ผมบอกเลยว่าผมรักเกมนี้มากนะ เช็ดว่าไงอ่ะโหมีอีกหน่วย10 ร้อยพันหมื่นโหกี่แสนไม่รู้ผมเอาออกมาหนึบๆไปเลยไป ลุยครับ เริ่มทำจากชิ้นนี้ก่อนเลยเพราะว่าทำง่ายที่สุดนะอย่างที่บอกโอเคมาเพิ่มพลังตีบวกครับ ดวงมันต้องมาแล้วมั้งวันนี้ นี่เดี๋ยวผมอธิบายไปทีละขั้นนี่เห็นไหมเวลามันลงตึ้มเห็นไหมมันไปลง A เว้ยมันไม่ลง S ถ้าเราไม่มีถุงเนี่ยเราจะเริ่มคิดหนักแล้วแต่นี้เราดองถุงไว้แล้วไงเรา ค่อนข้างที่จะตึงพอสมควร เดี๋ยวดู6เราก็ภาวนาให้มันลงที่เดิมซ้ำๆนะครับเพราะออเบียเนี่ย stat หลักที่เขาจะใช้คือ Attack คีแดมหน่าอย่างเงี้ยลงกระจายเห็นปะมันลงกระจายเราก็แบบเซ็งๆถูกต้องปะ แต่เนี้ยถ้ามันจะกระจายไปตรง D สมมุติเรามี S A A D นี่คือคำถามว่าทำไมผมถึงเลือกอันนี้ไม่เลือกอันนี้เห็นไหมหรือเอ้ยเดี๋ยว unlock อื่นไม่เลือกอันนี้เมื่อกี้สมมติ S S A อย่างเงี้ยใครก็เห็นว่าแบบมันก็ใช้4ถุง3ถุงเหมือนกันนี่หว่าจานทำไมจานไม่เลือกอันนี้ลองคิดดูว่าเมื่อกี้ถ้ามันลง C3 เนี่ยทำยังไงเอาเป็นว่า3ดาวแล้วนะไม่ใช่2ดาวสมมติว่าเราเลื่อนมา3ดาวลง C3 ทำไงใช่ไหมต้องเอาถุงไปโปะจนกว่าจะขึ้น S อ่ะมันก็ไม่คุ้มนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเอาที่ stat มันเป็นแบบนี้คุ้มสุด ไปต่อครับ7ต่อเนื่อง ไหลยาว เอ้ยมึงแตกอะไรนักหนาเพื่อน ทีละ50,000นะเนี่ย คือทุกคนอาจจะเห็นว่าแบบมันง่ายแต่ใครที่เล่นอยู่โอ้โหดูออฟมันออกดิผมว่าวันนี้แม่งแปลกๆว่ะ วันแห่งการมีกลิ่นไหมเนี่ยทำไมออฟมันออกแบบนี้วะหินซ่อมครับผม อย่าลืมนะหินซ่อมเราก็มีดองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ470กว่าก้อนจานเสกหรือเปล่าต้องบอกว่าไม่ใช่เสกนะครับ เสกเดียวที่จะใช้ก็คือเสกโลโซแทมแทมอะไรของกูเนี่ยบอยไม่รู้จะได้ไม่ต้องมาด่าผมว่าแบบจารย์ฟลุ๊คมันเลิกละ มึงมีใจหรือเปล่ากูถามคำเดียวให้บอยบอกเนี่ย กูเล่นทุกวันไม่มีใจมั้ง แล้วมันแหลกอะไรวะเนี่ย อุ้ย โอ้โหแตกรัวๆส่งดี เฮ้ย หายไป3 ล้านแล้วนะน้อง อีกที3 ล้านนะครับหายไปกับตาแป๊บเดียวเท่านั้น เริ่มแล้วกูเริ่มแล้วความเดือดเริ่มบังเกิดแล้ว เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหล boy ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล one kick bro เนี่ยออกมาเป็น orb อย่างเงี้ยเครียดไหมผมถามคุณเครียดไหมคุณดูดิกระจัดกระจายอย่างเงี้ยแล้วออเบียอย่างผมที่ต้องเน้น stat เดียวแม่งเศร้า อ่ะโอเคนี่ดูเราดูนะครับเทคนิคในการย้ายตรงนี้เราต้องเสีย 84,000 นะครับผม 84,000 นี่หนักอยู่นะ20 ก้อนพร้อมเงินอีก 100,000 เทคนิคตรงนี้นะครับคือเขาจะส่งคุณสมบัติตอน 12 มานะครับก็คือเราจะส่งไปในชิ้นที่เราต้องการซึ่งผมเนี่ยต้องการชิ้นนี้ให้เป็น HP นะครับเพราะฉะนั้นเราหา HP กากๆสวะมาสัก1ชิ้นนะครับมารอรับไปเลยอ่ะ HP นะครับเราต้องการเป็น HP เพราะฉะนั้นเราหา Effect of ต้นที่เป็น HP โปกๆนะ1อันไปรอตั้งไว้เลยอ่ะอันนี้แล้วกันเพิ่มพลังนะครับผมส่งต่อคุณสมบัตินี่เราได้มาแล้วนะครับเราปลดล็อกอันนี้เลือกวัตถุดิบที่จะส่งต่อคุณสมบัติเราให้เอานี้ส่งไปนะครับเราจะเสียแค่21174นะครับเงินอีก 130,000 เอ้ยหรือว่าแม่งขาดทุนเหมือนเดิมไม่รู้เหมือนกันก็ไม่ต้องไปซีเรียสส่งต่อไปเลยครับไปส่งต่อคุณสมบัติ เป้งเข้าไปเห็นไหมว่า option มันจะมาละ option มันจะตามมาละนี่ เห็นไหมครับมันจะมาสุ่ม orb ใหม่ตรงนี้ให้เมื่อกี้มันลงอันนี้ ตอนนี้มันโยกมาลงข้างบนแล้ว S3 เห็นไหม และคุณสมบัติตีบวกที่เราต้องซ่อมก็ไม่ต้องซ่อมแล้วเพราะฉะนั้นเราจะซ้ำตีบวกได้อีก3ครั้งนะครับอันนี้คือวัดดวงกันเลยว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า แค่ 5% กูก็มาว่ะถ้าติดอีกที HP เพิ่มอีกเยอะเลยนะ14ไป อุ้ยไม่แตก เหลือหนึ่งที เนี่ยดูดิซ่อมทีละ 150,000 นะครับ 150,000 เรียกได้ว่าตึงๆเลยทีเดียวโอเคนะครับผมก็มีโค้ดอยู่ในคองโกเนี่ยนะครับเป็นคุณบุญแล้วก็พี่หนุนนะครับก็เรียกได้ว่าช่วยๆกันทำของใน ID นี่แหละครับเขาก็ pro player กันหมดนะต้องขอบคุณเทคนิคดีๆจากเขาด้วยนะครับนะมางั้นก็ต้องเลื่อนขั้นก่อนนะครับมาเราเอาอันนี้ไปเลื่อนขั้นก่อนเลยเราต้องใช้3ดาวเพราะว่าถ้าเราใช้2ดาวมันจะแบบเหมือนกับมันไม่สุดอ่ะ stat เลือดมันก็จะหายไปนิดนึงนะเพราะฉะนั้นเราต้องขึ้น3ดาวนะครับ3ดาวก็คืออันนี้นี่ต้องใช้ดาบจากนั้นต้นไม้ปีกพัดนะครับผมแล้วก็มีอันนี้อีก8อันผมมีอยู่แล้ว โอเคเรียบร้อยแล้วก็บวก13ปลดล็อกโอเคขึ้น3ดาวจำไว้ว่าตอนนี้ออฟของเราเนี่ยมันกระจัดกระจายอยู่นะทุกคนตอนนี้มันเป็น S3 นะ A2 A2 สิ่งที่ผมอยากได้ก็คือนะครับผมไม่ S5 ก็ S4 นะครับถ้ามันลง S5 กับ S4 แจ่มเลย โอเคนะโอเคพร้อมแล้วก็ 300,000 ลุยเลยครับ ไป S4 หรือ S5 S3 ก็โอเคก็ไม่แย่ครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาล็อกอันนี้นะครับแล้วก็ไม่ต้องล็อกก็คือปล่อยเลยขึ้นได้เลยให้มันลง S3 กับ S2 ขึ้น S ทั้ง2อันก็ได้ก็ตึงอยู่นะครับแล้วแต่เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าเราควรทำมากน้อยแค่ไหนนะครับ HP จาก35 ขึ้นมาเป็น37ครับเดี๋ยวรอดูอีกทีแต่ถ้าล็อก2อันเนี้ยแล้วขึ้นหาคีแดมแล้วมันลงคีแดมนี่ก็คือจบเลย1ครั้งก็เหมือนกันนะจบเลยแต่ต้องรอดูอีกทีนะครับเดี๋ยวไปดูในคลิปการรีออฟแล้วกันนะครับคลิปนี้เป็นการขึ้นดาวก่อนเนาะโอเคเสร็จไป1ชิ้นแบบนัวนัว โอเค ชิ้นต่อไปนะครับชิ้นต่อไปทำชิ้นที่ง่ายที่สุดก่อนเลยก็คือต่างหูอันนี้ไม่ต้องย้ายออฟแล้วตีทีเดียวเลยขึ้น12คือจบนะครับผมไป1 2ไหลๆไปลง A อันนี้ใช้4ถุงครับเราดูด้วยตาเปล่าใช้4ถุงส่วนที่เหลือก็ เดี๋ยวค่อยไล่ S เอา เฮ้ยอันนี้ดีอยู่นะแหลก อ้าวแต่มันก็2ดาวอะดิ คือออเบียเวลาซ้ำออฟเยอะๆมันเป็นอะไรที่โคตรดีเลยครับเพราะว่ามันเป็น attack กับ dam อะเราเน้นออฟไปแล้วแบบยิงปิดเขาได้ไวๆเนี่ยแก๋วเลยอะเข้าใจไหมแก๋วเลย ไปผมรู้สึกว่า เดี๋ยวผมขึ้น3ดาวไปออฟมันจะมาโปกวะเพราะว่าออฟตอนนี้มันสวยอยู่แล้วไง โอเค แตกที่บวก8นะครับถือว่ามาไกลอยู่ซ่อมไปอีกเงินหายไป5ล้านแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้5ล้าน รวมหัวผมด้วย6ล้านเน้นๆปะ ได้ทำของสักทีครับสรุป ผมแม่งจะรอรู้งี้แม่งทำตั้งแต่ต้น ตอน ต้นไม้เข้าใหม่ๆ โอเค ไปต่อ คลิปนี้ตีบวกกันแบบยับยับ เฮ้ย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  หลังบวก9นี่มันช่าง ซ่อมทีละ25,000หายไปอีกล้านหนึ่ง แบบนั้นสิลูกพ่อ ตีบวกดอกละ60,000อ่ะ10 ครั้งก็600,000อ่ะโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว 10% เท่านั้น ซ่อม 50,000 ครับพี่ชาย โอ้ย12ไปต่อเลยครับ เฮ้ยขอไม่อยากโลภเลยวะ ขอแสงมืด <laughs> ไม่อยากโลภเลยโอ้โห12แตกเหลือ3แตกยา เรียบร้อยเรียบร้อยครับจะเอาอีกสักทีไหมล่ะไม่เอาละไม่เป็นไรหรอก12ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นมันบวกเดฟแฟตแต่ถามจริงว่าดีไหมมันได้มากกว่านั้นมันอาจจะดีกว่าแต่ว่าผมไม่เป็นไรหรอกชิว ปะขึ้นกันเลยดีกว่านะครับขอ S4 S5 นะลุ้น S4 S5 กันว่าจะเป็นอย่างไร เลื่อนขั้น ลุ้น S4 S5 กันครับผม จ่ายเต็มเลยไม่ต้องลดราคาขอแบบดีๆเลยครับช่างฝีมือตีให้อ่ะขอแบบช่างฝีมือตีให้อ่ะเอาแบบเนียบๆไม่ต้องลดราคาครับผมจ่ายเต็มแต่ผมขอคุณภาพแบบเยี่ยม S5 ตีแบบเนียบๆเลย เต็มราคา ลูกนี้กูจ่าย ลดราคาดีกว่า โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราต้องมาแก้ออฟกันอยู่ดีนะครับโอเคงั้นก็เป็นที่เรียบร้อยไปอีกหนึ่งชิ้นนี่มาแล้วเราจะเริ่มเข้างานยากแล้วนะงานยากแล้วนะอันนี้ก็เดี๋ยวตีบวกให้เสร็จอัพดาวให้เสร็จแล้วก็มาหาออฟย้ายนะครับผมปะเสียน้อยๆก็พอเด้อเสียน้อยๆก็พอเสียน้อยๆก็พอครับ หลายๆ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 ฟุกชอบ โอ้ยโอ้ยเทคนิคคือมันต้องกดรัวๆ เฮ้ยแปลกๆละ เฮ้ย ไม่ธรรมดา หลายๆหลายๆไปแล้ววะไปแล้ววะ ไปแล้ววะ ไหลขึ้นไปแล้ววะ ตี3เฮ้ยไปยาวไปยาว10 11ไปน้องพี่11ไปน้องพี่ เงินหายจะ10 ล้านแล้วครับทุกคน เงินหายจะ10 ล้านแล้วไอ้เหี้ยแต้มศิลานี่หายจะ2 ล้านแล้วอ่ะคิดดูดิ เนี่ยจะ2 ล้านแล้วนะ คลิปมันๆให้ทุกคนได้ดูนะครับอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมตีกันแบบเดือดๆโอเค ไหลหรือเปล่าอันนี้ไหลหรือเปล่าขอดูซิ ไหลหรือเปล่าคลิกรัวๆเลย ไหลหรือเปล่า13ไป13ไป เรียบร้อย แตก <laughs> โอเคอันนี้น่าจะขึ้นดาวเลยเดี๋ยวผมไปถามอาจารย์ก่อนนะ กดเลยละกัน
กดเลย
ทำของสักทีหลังจากอัดอั้นมานาน
ต่อเลยครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวเราต้องไปหากำไร Attack ใช่ไหมต้องโอนเลยหรือว่าต้องโอน 3ดาวโอนเลยแล้วแต่ศรัทธาผสมก่อนดีกว่าไปผสมก่อนก็เอากำไรกับกาก
ใช่แล้ว
มาผสมอันนี้เนาะ
ได้เลยครับ
โอเคเอาอันนี้เป็นตั้งต้น
กำไรขึ้น
แล้วก็ตามด้วย ของกุ๊กกิ๊ก
อะไรก็ได้
เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะแต่มันจะสุ่มมันสุ่มทุกดันนะ
มันจะสุ่มดันด้วยใช่
จะเป็นแลกดีกว่าผมว่าเป็นแลกแต้มดีกว่ามันสุ่มทุกดันจาน
แลกแต้มก่อนเนาะน่าจะคุ้มกว่า
ใช่ใช่เฮ้ยจานผมว่าแลกนี่ดีกว่าแลกดีกว่าครับแล้วสร้อยอ่ะสร้อยค่อยสุ่มหาออฟ
ค่อยสุ่มเอาใช่ใช่ใช่
สุ่มหาออฟทำสร้อยดีกว่า
อ่ะมา งั้นก็ดันต้นไม้วีราชนตามด้วยกำไรนะ
อะไร
ไปครับเราต้องการอะไรนะผมลืมว่ะ
แอทแทก
ATK ครับ
ATK บันไลน่องมาแล้วหนึ่ง ATK ไปลูกพ่อ919 218ได้อีก2ทีพอดี ไม่ได้ละ ลูกพ่อ
โอเค
โอเค
จบไม่ธรรมดาว่ะ กับอันนี้ เอาแอคแท็กตั้งเอาอันนี้ส่ง
อ่านี่ส่งเลยครับ
ถูกต้องไหมเนี่ยพี่
ถูกต้องถูกต้อง
<laughs> กดเลยละกัน
มันเป็นยังไงสิ
มันเป็นยังไงไหนดูสิ
มันจะ 2 2 2วะ
มันจะสองวะ
อ๋อ2 3 3โอเค
อ่าสวย
โอเค
ไว้ขึ้นสับดาว
เดี๋ยวผมตีบวก15แป๊บพี่
เออตีบวกก่อนตีบวก
โอ้ย โอเคไหนเป็นยังไงสิจบละ แล้วทีนี้ก็สุ่มหาคลิแดมถูกต้องไหมเพราะเรามีเอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่คีแดมมีแล้วสุ่มหาออฟลอง
ใช่ ไม่ครับสุ่มหาแค่ออฟล่างให้มันสวยครับ
โอเค
ให้ใช้ไม่เกิน4-5 ถุงนะครับ
แล้วของต้นเราจะใช้เป็นอะไรดีเป็นอันนี้ไปด้วยไหมเผื่อจะเจอแบบ
คีแดมครับคีแดมอ๋อของต้นเหรออะไรก็ได้อาจารย์ไม่ต่างกัน
ของต้นเรามีอยู่ของต้นอะไรก็ได้
อาจารย์ใช้อันเดิมเนี่ยเราประกอบไปเรื่อยๆหลังจากประกอบใหม่จนกว่าจะได้ออฟตรงใจ
ตรงใจวัยรุ่นชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ปล่อยขึ้น ขนาดกลาง
ดูอีกทีว่าความชัวร์ แล้วก็ไปครับผม ไม่เอาโ
เยอะหกเจ็ด
ป่งหมา อันนี้สร้อยเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ครับเหมือนเดิมครับ
ไป โป่งหมา
เยอะ เยอะ
ไป เป็นไง กระโปรงหมา ไป
ดัน
<laughs> เอ้ยมีกลิ่นแปลกๆแล้ววะ มีกลิ่นเหม็นๆเกิดขึ้นในสร้อยของผมแล้วตอนเนี้ย
มันความดันจริงๆ
โอเค ชัวร์นะ เอาเลยนะเฮ้ย
มาแหละเนี้ย
มาทีเดียวเพื่อน S S
อ่ะสี่ถุงไป
S โอ้โห
อาจารย์ได้เวลาใช้เพชรแล้ว
ใช่หรอเอ้ยเรายังเหลือคะแนนอยู่นะเราไปแลกปะเอาเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว เมื่อกี้หมดแล้วเมื่อกี้หมดแล้วอาจารย์แรกหมดแล้ว
มันได้ทีนี่มันเหมือนจะผสมได้ทีปะ
ส่องไปเรื่อยๆครับ
ส่องเหมือนส่องพระน่ะ
<laughs>
ถ้ามีเกรดมันได้เนี่ย
กูว่าแล้วไม่น่ามาทำอะไรแบบนี้เลยเสียดายตังค์ว่ะเฮ้ย
เขาทำกันทาง Discord อาจารย์
แน่นะจบเลย
เอ้ยจบเลยนี่ไง
จบเลย
นี่ไง
จบเลย
สามถุง
ผมแนะนำแต่สิ่งดีๆ
จบปะ
จบเลยผมบอกแล้วผมเอาโหด
จบเลย
ตีบวกไป
ปะ
อาจารย์
ตีบวกปะ
เพิ่มพลังวังชากว่าจะเอาแม่นพี่กสินมาก่อน
ก็ถูกแล้วบวกเพชรเราไม่สนอยู่แล้วเราเอาแค่ตีบวกแบบบวก12เฉย
นี่ไงลงบีแค่นี้กูก็รู้แล้ว สร้อยไม่รักดีทุย
เดี๋ยวโอนมามันออกเอสไงเอาอันนี้ออกไม่ดีไปก่อน
อ๋อ ได้พี่ว่าไงผมก็ว่างั้น
ต้องอย่างนั้นแหละ
มาเอสแล้ววะ กะให้กูแข่งกว่าคีปเลยไงฮัลโหล เฮ้ย โอ้โหเมื่อกี้ตีติดคีนะเป็นเอฟเฟกต์พิเศษ พูดไปเรื่อยเลย โบ๊ะเขาให้ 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 ปาดหน้าแกงเฮ้ยบวก7มันตียากขนาดนี้เลยเหรอวะเออต้องให้พูดต้องให้สอน เออ เงินหมดแล้ว15 ล้านแป๊บเดียว ไหลไปน้อง10 11ครูกายแก้วหรือเปล่าไม่เอาครับเดี๋ยวดราม่าหยอกเล่นนะตัดออก <laughs> รุ่นโบงสะพาน แค่พูดก็ล้มเหลวละไม่เอาดีกว่า นี่ไงมาเลยว่ะ
เอ๊สวย
12หน่อยไหมไอ้หนุ่ม โอ้โหกระพริบตาเดียวหมดไปอีก1 ล้านครับทุกคน นี่ไง13ไปดิแบบนี้13ไปดิน้องพี่ โอเคยังมีอีก3รอบไปแก้ตัว ส่งเลยนะพี่
ส่งเลยครับ
มานี่เนาะ
นะ
ใช่ปะ
ครับ
พี่ดำนะ
ใช่ใช่
แล้วก็เอาเด็บออก เพิ่มคุณสมบัติ มันจะตึงไปไหมเนาะโอ้ย
อุ้ย S4
โอ้แต่เราต้องไปอยู่ดีอะเดพี่
ใช่ต้องไปอยู่ดี
ไปอยู่แล้ว
ไปอยู่ดีอะเดเอ้า
อุ้ย
แล้ว43แล้วด้วย
แล้วมันมาเรียนขี้แดมด้วย เอ้า ยัง อินไว้ก่อน น้องพี่14ไปน้องขี้แดม
อันนี้จานจะมี2ทางเลือกครับจะคีปอันนี้ไว้ หรือว่าจะขึ้นแล้วไปลุ้นออฟใหม่
อุ้ยแต่อันนี้มันก็ S4 ถ้าลงเราเอาคีแดมมันก็ตึงอยู่นะ ตัวแบกคีแดม
โหมันตึงอยู่แล้วจานล็อกแอทแทกได้ด้วยเนี่ยคือมันจบเลยอ่ะ
ถูกไหมว่าที่แดม เอ้ยจันฟุกมันต่างกันแค่หนึ่งไงครับ
ครับ
ใช่มันต่างแค่1% นิด
ผม 3 ดาวมัน40.8อ่ะ
ๆไม่ต้องขึ้นหรอก
40.8 อะผมว่าพอแล้วดีกว่านะ
เปลือง
S4 อะน่าได้เยอะกว่า
ใช่ S4 แล้วเราไปเราหาใส่ที่แดมนะ
เดี๋ยวตอน ย้ายเข้าทองจานค่อยไปอัพขึ้นแล้วค่อยไปย้ายเข้าทอง
อ่าใช่
นั้นอ่ะค่อยทำ
มันห่างนิดเดียวอะมัน41.8อะของผมอะบวก13
เออผม40.8
ลอง 3ดาว
งั้นก็ปิดคลิปวิดีโอเลยแล้วกันครับเดี๋ยวคลิปหน้ามากด refine สุ่ม orb กันว่าจะเป็นยังไงถ่ายคลิปอันนี้ไว้ก่อนนี่คือ stat อันเก่าของผมนะแต่ผมจะดูว่า stat อันใหม่ของเรามันจะตึงขี้ไหลเยี่ยวเล็ดจุกกระแจกสักแค่ไหนเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราด้วยเราคลิปวิดีโอนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ